สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Kendo Kidza อยากหาเรื่องทำซ่าๆก็มาดูช่อง Kendo Kidza นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม คุณยายแกรนนี่ Pop It EP 2 กันแล้วนะครับ ไปนี่ครับ แล้วก็ ไปกดเข้าไปเล่นเลย คราวนี้นะครับเราจะมาวิธีออกจากบ้านกันนะครับคราวที่แล้วเราไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ เราแค่ล้อคุณยายเล่นนะครับ ไป กดไป ไปนะครับ รอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับ คุณยายแกนนี่นะครับ เราคุณยายแกรนนี่ป๊อบอิทเราทำเป็น EP 2 แล้วนะครับ ไปตื่นขึ้นมาที่ห้องลายลายเหมือนเดิม ลายลายตาตา ลาลาตาตาย เฮ้ย ปีนชักดู ไม่มีอะไร ตามสูตรครับ ตามสูตรเลยครับยายเขา แบบ หูเขา ดีมากเลยครับ หูเขาดีมากเราทำของหล่นเขามาตลอด เฮ้ยเราทำไม้แขวนเสื้อหล่นทำไงดี หลบใต้เตียงดีกว่า เมื่อกี้เราทำไม้แขวนเสื้อหล่น โดนชนเก้าอี้เองยังไปหาตัวเองเลยอะครับ ไม่รู้เป็นอะไรคุณยายนี่ ไปสักทีอะ ไปสักทีได้ป่ะ เอือกตื่นขึ้นมา ยายตาดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปนะครับคราวนี้จริงจังละไม่เล่นละไม่เล่นละ วูวู ไป นี่ครับตื่นขึ้นมาที่ห้องลายๆเหมือนเดิมนะครับ ลายๆตาตา ลายๆตาตา ไป ห้องเดิมครับ ที่เดิมครับ ที่เดิมครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ไปทางนี้กัน ลายตามาก ลาตายลายตา ห้องแมงมุมนะ อันนี้เป็นห้องแมงมุม อะไรเนี่ย เปิดประตูเข้าไปนะครับ ตูมนะครับ เจอหมีตัวเดิมครับ teddy bear ลิ้นชัก ลันชิกลิ้นชัก อะไรเนี่ย เอาออกสิ ไปนะครับ ไป เล่นกันต่อเลย เปิดลิ้นชักดู เจอคาคีกุญแจรถเหมือนเดิม ไปนะครับ คาคีกุญแจรถ ตรงนี้มีอะไร มีอะไร ทำไม ชนแก้วครับ สูตรเดิมครับ สูตรเดิม ชนแก้ว เราต้อง การที่เราจะไปตรงนี้นั้น คุณยายจะต้องได้ยินเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องโยนของมาทางนี้ เอากุญแจ มันไม่มีเสียงนะครับ ถ้าเราไปโยนในรูนี้ ยายมายัง ได้ยินเสียงเท้านะครับ มาแล้ว มาแล้ว ไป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  โอเคนะครับ ยายไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนเดิมครับ ไป เจอ ว่าย ตายแล้ว คุณยายจะได้ยินเรานะครับ เราต้อง แอบอยู่ในนี้ ป้องกันคุณยายเห็นเรานะครับ ไป นะครับ คุณยายเขาจะเดินลงมานะครับ เพราะเราส่งเสียงดัง นี่ครับ คุณยายเขาจะเดินลงมานะครับ ไปนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี่ ไม่เป็นป๊อปอิทนะครับ ตรงนี้เป็นที่พ่นควัน ว้าว ไปกันเลย จังหวะนี้ ตาย ตาย คุณยายนี่โหดจังเลย นี่ขนาดโหมด easy นะครับเนี่ย โหดจังเลย โหดจังเลย วันที่3 เอาขากระเพกแล้ว วันที่3มาก็ ขากระเพกแล้วไปครับเราต้องไปที่หลังบ้านให้ได้ ไปเลย ข้ามกำแพงไปเลย นะครับอันนี้เป็นเส้นกระดิ่งนะครับเราอย่าไปเลย อะไรเนี่ยไอ้เครื่องมืออะไรแน่เลยอาหารนก ไป ให้อาหารนกกัน โหทางนี่ก็ ลายตามาก เหมือนโดนสะกดจิต อ้อมไปอย่างนี้อ้อมไปอย่างนี้ อ้อมไปอย่างนี้ครับย่อครับ สายย่อครับ ทำไงดีทำไงดี คุณยายมาแล้ว มุดรูสวปนะครับ เรามุดรู อ้าวคุณยาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ ดีนะคุณยายเขา สายตาไม่ค่อยดี อ๋อเราต้องยิงปืนใช่ไหมตรงนี้ นะครับเราต้องยิงปืน หรือเปล่าสวป ห้อง แห่ง เป็นที่แอบของเรานะครับ เราลองขึ้นไปข้างบนดูนะครับ โอเค โอเคเลย จังหวะนี้ ป้อนอาหารนกหน่อย ครีมหนีบโอเค Let's go ไปกันเลยนะครับ ไป นะคะเราถือครีมหนีบอยู่นะครับ ข้างบนนี่เราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม ไปนะครับ เราก็ไป ทางนี้เลย แป๊บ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  ว้ายว้าย เกือบแล้วเกือบแล้ว เมื่อกี้เห็นยายอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนกันเลย โอเคนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งเหมือนบ้านคุณยายนะครับบ้านคุณยายเขายังกดกระดิ่งให้ช่อง Kendo Kidza นะครับ วางกระดิ่งไว้พร้อมเลย ชนโต๊ะสุดเดิม ชนจาน ชน ทุกอย่างชนแก้ว ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี ว่ายว่าย คุณยายคุณยาย คุณยาย คุณยาย นะครับ <laughs> โล เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่สี่ วันที่สี่นะครับ เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเราจะโดนคุณยายเหวี่ยงลงมาจากชั้นสองเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ขากระเพกเช่นเดิม เราจำได้นะว่าครีมเราอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรง นี้ เอาเฮ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ้าวนั่นมันคุณยายนี่ คุณยายนะครับอยู่บ้านว่างๆก็เปิดทีวีดูช่อง Kendo Kidza นะครับ โอเค เฮ้ยนี่มันชิ้นส่วนปืนนี่ แจ๋ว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  ลงไปกันเลย ลงกันไปเลยครับ ครับ โอเคได้ละ เอาค้อนมา ฮ่าฮ่าฮ่า เราจะเอาค้อนไปทุบประตูกันนะครับ อ้าว เจอชิ้นส่วนปืนอีกแล้ว ดูดีๆก็เจอชิ้นส่วนปืน ไปใส่เข้าไปเราเหลืออีกส่วนเดียวนะครับ เหมือนเราเจอเหมือนเราเห็นคุ้นๆนะครับไอ้ชิ้นส่วนนี้ เฮ้ยคุณยายไม่รู้ใช่ไหม โอเคคุณยายไม่รู้ เราแอบมาตรงนี้คุณยายไม่รู้เรื่องเอา คุณยายเอา อะไรเนี่ยคุณยาย เราต้องวิ่งไปนะฮะเราต้องเดินค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวคุณยายจะ ตามเราไปนะครับ ไป โอเค ดีดีดี ดีดีดี แถวนี้ไหม น่าจะแถวนี้นะ นี่ไง ชนไม้แขวนเสื้อเลย โอเคเสร็จแล้ว เราชนไม้แขวนเสื้อนะครับล่อยายมาแล้วเราก็จะได้ปืนไปยิงยายนะครับ ปืนไปยิงยายปานไปยิงยืนปืนไปยิงยาย เราจะได้ปานไปยิงยืนนะครับปืนไปยิงยายนั่นเอง เสา Pop It นะครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ใดๆทั้งสิ้น ไป เฮ้ยเฮ้ย ได้ปืนแล้ว หยิบขึ้นมา เป็นช็อตกันครับ ไป ได้ปืนแล้วยิงคุณยายกัน มา ยิงคุณยายเลย ต้องมาแน่ๆคุณยาย เตรียมยิงเลย กด เอามือ กดไว้เลย ตูม2 นาที 30 วินะครับ ไป อยู่อย่างอิสระ อยู่อย่างอิสระนะครับ อยู่อย่างอิสระไม่มีคุณยาย ไปกันเลย เราจะต้อง ทุบตรงนี้ก่อน โอเค ไปได้แล้วครีมหนีบ ตึ๊กโอเค ไปตรงนี้นะครับ หนีเหมือนเดิม ตัดสายนี้แล้วไปนะครับคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเราต้องใช้บาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดสีเหลือง ไปกันเลย น่าจะอยู่แถวนี้แหละไอ้พวกบาร์โค้ดอะไรที่มันแผ่นๆเนี่ยมันชอบติดอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเฮ้ยไม่ทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มี ไมโครเวฟมีหรือเปล่า มันเดี๋ยวประแจซ่อมรถอะไรพวกนี้ เราจะออกทางประตูนะครับเราไม่ออกทางรถ ครบ2 นาทีหรือยังเนี่ย ไป เราทิ้งปืนอยู่ตรงไหนสัก หนสักแห่งนั่นแหละ ไปไปไป5บาร์โค้ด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  ทำไมเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เราไม่รู้นะครับว่าคุณยายเขาฟื้นตรงไหน โอ้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณยายเขาฟื้นตรงไหน หรือจะออกทางรถดีไม่เอาดีกว่าออกทางประตูแหละง่ายสุดนะครับ ไป นะครับ ไปกันเลย ทุกคนครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าผมทิ้งปืนไว้ตรงไหนเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยจริงๆ ครบ2 นาทีแล้วมั้ง ต้องหาบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดอย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่น ไม่รู้เหมือนกัน บาร์โค้ดบาร์โค้ดบาร์โค้ด นะครับ บาร์โค้ดอยู่ไหนบาร์โค้ดอยู่ไหนบาร์โค้ดอยู่ไหน มันอยู่ไหนเฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเรายังไม่รู้เลย อุ้ยคุณยายฟื้นแล้ว มีเสียงนะมีเสียงมีเสียงเท้า คุณยายฟื้นแล้ว ตอนนี้คุณยายฟื้นแล้วนะครับ วิ่งสิครับรออะไร วิ่งหนีสิครับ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  โอเคนะครับผมจะไปที่ห้องน้ำนะครับเพื่อไปดูบาร์โค้ดกันนะครับว่าบาร์โค้ดมันอยู่ตรงไหน เฮไฮดัตซีเลย เฮไฮดัตซี นะครับ ไปลืมเปิดเสียงให้คนดูเนี่ย ไปกันเลย ห้องน้ำห้องน้ำจุดหมายของเราคือห้องน้ำ ทางสะดวก ไม่มีบาร์โค้ดอะไรเลย ไม่มีบาร์โค้ดอะไรหลงเหลือให้เราเลย Come to play hide that see ชนรูปชนรูป ไปปีนไปที่หลังบ้านนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ <laughs> ผมใช้เวลาหาบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ด อย่าเห็นอย่าเห็น วายตายแล้วตายแล้ว เราต้องลงไปอันนี้นะครับ ไปไป ไปนะครับไปเลย ทิ้งปืนไว้ตรงไหนเนี่ยอยากได้ปืน ผมทิ้งปืนไว้ตรงไหน ผมทิ้งปืน โอเคนะครับเราโดนยายตีอีกแล้วนะครับ วันที่5วันสุดท้ายนะครับ เราจะออกได้อยู่แล้วนะครับ เราหาปืนไม่เจอทุกคนเตะโต๊ะเลย ไปให้คุณยายเราอยากเห็นฉากจบ ฉากจบที่เราไปนั่งยองๆอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับเราจะหาฉากนี้ให้ได้ นี่ครับยายจะแวะมาหาเรานะครับเตรียมตัวตกใจครับ เอ๊ ไปนะครับ โอเค ตอนเราจะออกจากบ้านนี่ทำไมมัน ไม่ค่อยเจออะไร โอ้โหโอ้ อะไรเนี่ย ยายจะขับรถชนเรานะครับเราออกจากบ้านไม่สำเร็จยายจะขับรถชนเราโอเค เนี่ยทำไงดีทำไงดีกระโดดออก Game over <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> โอเค